ท่านผู้ชมทราบไหมฮะว่าการจะเป็นศาลได้ของประเทศไทยเนี่ยฮะ อย่างน้อยนะครับก็ต้องเรียนเนติบัณฑิตนะฮะ จนจบนะครับต้องเรียนเนนะครับเรียนเนติบัณฑิตไม่ได้เรียนง่ายนะครับกว่าจะจบได้ แล้วจะต้องมีการฝึกงานนะครับมีความรู้ด้านกฎหมายเป็นทนายความอย่างน้อย2ปีขึ้นไปนะครับ2เรื่องนี้นะครับ3นะครับจะต้องถวายสัตย์ นะครับถวายสัตย์ ถวายความเคารพถวายสัตย์ต่อในหลวงและการ ต่อพระมหากษัตริย์ไทยนะฮะ เพื่อจะขึ้นบัลลังก์ได้นะครับจะต้องถวายสัตย์นะครับต่อหน้าพระพักตร์นะฮะต่อหน้าที่นั่งฮะของพระองค์ท่านนะครับ ถวายสัตย์ปฏิญาณนะฮะต่อพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ แต่ ของเขาไม่จำเป็นต้อง3อย่างเลยฮะแค่จบปริญญาตรีทางด้านกฎหมายอิสลามแค่นี้ครับก็มีตำแหน่ง เป็นผู้ที่มีตำแหน่งทางด้าน ทางกฎหมายได้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ศาลของเรากับของเขามันคนละเรื่องเลย ของเรากว่าจะเป็นศาลได้กว่าจะ มีตำแหน่งหน้าที่เป็นศาลพิพากษาได้หนึ่งคุณจะต้องมีการฝึกงานนะครับเป็นทนายความหรือ เกี่ยวกับทางเกี่ยวกับด้านกฎหมายมาอย่างน้อย2ปี2จะต้องจบเนติบัณฑิตนะครับ3จะต้องมีการถวายสัตย์นะครับปฏิญาณต่อในหลวงนะครับ ถือว่าเป็นในหลวงเป็น ที่สูงสุดนะฮะ แต่ของเขาไม่มีทั้ง3อย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกเขาว่าเป็นศาลอีกนะฮะ จะให้มีเงินเดือนเทียบเท่าศาลไทยแหละฮะ ในเมื่อมุสลิมจะอยากจะมีศาลแบบศาลไทยบ้างเนี้ย แต่ไม่ทำ3อย่างนี้ ท่านผู้ชมจะยอมนะฮะ